สวัสดีจ้าทุกคนค่ะวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าอีกเช่นเคยนะคะแต่วันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เกิดบนเตียงนอนแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนเตียงทำคลอดในโรงพยาบาลนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่คุณหมอท่านหนึ่งเนี่ย เล่าให้ฟังเหตุเกิดในต่างประเทศนะคะในประเทศแถบเอเชียบ้านเรานี่แหละใกล้ๆนะคะไม่ได้ไปไหนไกลนะคะแล้วก็คุณหมอท่านนี้เป็นคุณหมอหนุ่มที่ณเวลานั้นเนี่ยเพิ่งจะแบบเรียนจบหมอมานะคะแล้วก็เข้าทำงานในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่โตอะไรนะคะก็เป็นโรงพยาบาลอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศนั้นนะคะและทีนี้เนี่ย คุณหมอเองเนี่ยทำหน้าที่อยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะซึ่งใน เมืองนั้นณตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบเมืองที่ใหญ่โตอะไรคนก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่เวรดึกของคุณหมอหรือนางพยาบาลณตอนนั้นนะก็คือแบบค่อนข้างที่จะสบายนะคะไม่ค่อยมีเคสอะไรมามากมายโดยเฉพาะห้อง Emergency หรือห้องฉุกเฉินนี่นะคะและเวลาที่จะต้องเข้าเวรอยู่ประจำในสถานที่ที่แบบไม่ค่อยมีเคสไม่ค่อยมีคนป่วยคนไข้เข้ามานะคะ ก็เลยทำให้บรรดาคุณหมอแล้วก็พวกนางพยาบาลเนี่ยบางทีก็แอบงีบกันบ้างคือสลับแอบนอนว่างั้นเถอะนะคะแล้วคืนคืนหนึ่งเนี่ยคุณหมอก็กำลังแบบสบายเลยเข้าเฝ้าพระอินทร์อยู่เลยนะคะแบบงัวเงียงัวเงียหลับอยู่เลยนะเสร็จแล้วเนี่ยพอหลับไปได้สักพักเหตุเกิดเนี่ยนะคะประมาณ ตี 3ได้มั้งประมาณนั้นนะคะกำลังแบบเงียบสนิทเลยนะบรรยากาศแบบชวนฝันมาก อยู่ๆก็เกิดเสียงดังเอะอะโวยวายขึ้นตรงหน้าประตูนะคะหน้าห้องฉุกเฉินแล้วไอ้เสียงเอะอะโวยวายหน้าห้องฉุกเฉินนี่แหละที่เรียกสติของคุณหมอนะคะก็คือปลุกคุณหมอให้ตื่นมาจากการหลับไหลนะคะอย่างเป็นสุขทีนี้พอตื่นขึ้นมาก็คนเราเพิ่งตื่นจากนอนนะคุณมันก็งัวเงียงัวเงียสติสตังยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์หรอกแต่ความที่แบบว่ามันเสียงดังมากอะเหมือนเกิดเหตุอะไรที่แบบฉุกเฉินร้ายแรงขึ้นอย่างเงี้ยนะคะพอเสียงตรงหน้าห้องฉุกเฉินดังแค่แป๊บเดียวเนี่ยสักพักเดียวนะคะเสียงประตูก็แบบถูกเปิดออกอ่ะแล้วมันเสียงดังมากนะถูกเปิดออกพร้อมกับเสียงเอะอะโวยวายร้องเรียกขอความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ภาพที่คุณหมอเนี่ยเห็นนะตอนนั้นเลยก็คือ มีคนคนหนึ่งนะคะไม่ใช่บุรุษพยาบาลด้วยซ้ำนะคะเข็นเป็นเตียงที่วางเอาไว้ด้านนอกหน้าห้องฉุกเฉินเวลาที่มีผู้ป่วยเข้ามาใช่ไหมคะมีผู้ป่วยเข้ามาในเคสที่แบบว่าเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็หามขึ้นไอ้รถเข็นเนี่ยค่ะเป็นเตียงเข็นเป็นเตียงเข็นนะคะ ทีนี้ภาพที่คุณหมอเห็นก็คือแบบมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นญาติของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยเนี่ยนะคะเป็นคนเข็นเข้ามาเลยบนเตียงนั้นก็จะมีร่างร่างหนึ่งนะคะคือตอนเข็นเข้ามาเนี่ยมันจะเอาส่วนหัวของคนป่วยเข้ามาถูกไหมคะคนเข็นก็อยู่ทางปลายเท้านะแล้วคุณหมอที่ยืนดูอยู่เนี่ยสิ่งที่เขาเห็นก็คือ เห็นศีรษะนะคะเห็นศีรษะของผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงแล้วสิ่งที่คุณหมอสังเกตได้ก็คือผู้ป่วยคนนี้ผมยาวนะคะแล้ว ค่อนข้างจะเป็นคนตัวใหญ่แล้วหน้าท้องนูนขึ้นมามากเลยนะคะนูนแบบคนท้องเลยแล้วทีนี้เนี่ยคุณหมอเห็นดังนั้นนะคะเขาก็ตกใจเขาก็คิดเลยว่าเคสนี้จะต้องมีอาการแบบว่าจะต้องมาด้วยอาการแบบเจ็บท้องคลอดแน่นอนเลยนะและไอ้คนบนเตียงเนี่ยคือเขาไม่ได้สติแล้วนะคะเขาไม่ได้สติแล้วคือนอนนิ่งมากแล้วไอ้คนที่แบบว่าท่าทางตื่นเต้นตื่นตกใจมากที่สุดก็คือไอ้คนเข็นนะคะพอเข็นมานี่เขาทำอะไรไม่ถูกเลยเหมือนคนตกใจแบบเหมือนคนตกใจกำลังช็อกมากๆอะค่ะคุณนะคะคุณหมอพอเห็นสภาพของผู้ป่วยใช่ไหมคะคือรายนี้เป็นเคสด่วนที่จะต้องส่งเข้าห้องทำคลอดแบบ ฉุกเฉินเลยต้องรีบไปเดี๋ยวนั้นเลยแต่ว่าความที่เป็นหมอนะคะเราจะไม่ตัดสินด้วยภาพที่เห็นเราจะไม่ฟันธงเองคุณหมอก็เลยถามนะคะคุณหมอก็เลยถามไปที่ คนที่เข็นเตียงเข้ามาญาติผู้ป่วยนะ เขาถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าแปลว่ามีเด็กใช่ไหมมีเด็กใช่ไหมนะคะความหมายก็คือเนี่ย ท้องอยู่ใช่ไหมท้องอยู่แต่ว่าสั้นๆนะคะเขาพูดสั้นๆเขาไม่ได้ถามอะไรมากเพราะว่าแบบโอ้โหกำลังโกลาหลกันแล้วตื่นตกใจช็อกกันสุดชีวิตเลยคือคุณหมอก็เลยคิดว่าเคสอย่างนี้มันไม่สมควรที่จะนั่งแบบระเหยถามรายละเอียดมากมายไงคุณหมอชี้ไปเลยนะคะมีเด็กใช่ไหมมีเด็กใช่ไหมก็คือท้องอยู่ใช่ไหมนั่นแหละเนี่ยจะคลอดแล้วใช่ไหมไอคนที่เข็นเตียงมาเนี่ยนะพอได้ยินหมอถามว่ามีเด็กใช่ไหมมีเด็กใช่ไหมไอ้นี่ก็รีบพยักหน้านะคะรีบพยักหน้ารัวๆเลยแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรหรอกคุณหมอพอเห็นญาติผู้ป่วยพยักหน้างือๆเนี่ยโอ้โหตัดสินใจเลยนะคะว่าเคสเนี่ยต้องส่งเข้าห้องแบบห้องคลอดอ่ะคือจะต้องมีการผ่าคลอดเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าคุณหมอคิดว่าผู้หญิงคนนี้นะคะสลบเหมือดและไม่ได้สติแล้วนะคะจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่เลยต้องรีบส่งตัวด่วนเลยนะคะคุณหมอก็เลยจัดการแบบ สั่งให้นางพยาบาลนะคะโทรไปที่ห้องคลอดนะคะเพื่อที่จะให้ทางนู้นเนี่ยทั้งให้คุณหมอทั้งพยาบาลที่อยู่ประจำห้องนู้นนะคะเตรียมตัวเลยนะคะเตรียมตัวที่จะรับผู้ป่วยเลยเพราะเดี๋ยวจะส่งไปเลยนะคะและในระหว่างที่นางพยาบาลกำลังโทรเข้าไปยังห้องคลอดใช่ไหมคะคุณหมอก็หันมาสั่งการเลยค่ะหันมาสั่งการกับบุรุษพยาบาลนะคะซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกนะคะณเวลานั้นบางทีคุณหมอประจำอยู่แค่สัก2คนนางพยาบาลสัก3คนแล้วก็บุรุษพยาบาลสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะความที่ว่ามันเป็นโรงพยาบาลเล็กมากนะคะทีนี้คุณหมอก็รีบหันมาเลยหันมาสั่งการกับบุรุษพยาบาลนะคะรีบพาไปเลยรีบพาไปห้องคลอดเดี๋ยวนี้เลยนะคะเคสด่วนมากอีบุรุษพยาบาลเองนะคะก็คงจะแบบเพิ่งตื่นจากนอนเหมือนกันคืองัวเงียนะคะเพราะตอนที่ไอ้ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยเข็นเข้ามาเนี่ยเขาก็เข็นกันมาเองบุรุษพยาบาลไม่รู้หายหัวไปไหนน่าจะไปงีบอยู่นะคะแต่ทีนี้พอมันเอะอะโวยวายเสียงดังเข้าบุรุษพยาบาลก็คงตื่นก็รีบเข้ามาทั้งงัวเงียสรุปว่าคืนนั้นก็คืองัวเงียทั้งคุณหมอทั้งคุณพยาบาลแล้วก็คุณบุรุษพยาบาลนะคะเสร็จแล้วพอได้รับคำสั่งจากหมอว่ารีบนำผู้ป่วยคนนี้พาไปที่ห้อง ฉุกเฉินห้องคลอดด่วนเลยนะคะจะต้องทำการผ่าตัดคลอดเพราะว่าเนี่ยหมดสติไปแล้วอันตรายมากนะคะอีบุรุษพยาบาลพอได้รับคำสั่งก็เข็นไปเลยอย่างเร็วเลยนะคะ หายไป หลังจากหายไปได้ประมาณสัก10 นาทีนะคะ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นตรงแผนกห้องฉุกเฉินที่คุณหมอท่านนี้ประจำอยู่นะคะพยาบาลเป็นคนรับสายพอรับสายปุ๊บนางก็ส่งสายต่อไปให้คุณหมอเพราะว่าทางห้องผ่าตัดเนี่ยนะคะห้องคลอดเนี่ยเขาจะคุยกับคุณหมอคุณหมอก็รับโทรศัพท์เลยฮัลโหลทางนู้นก็ถามมาเลยคุณส่งอะไรมาให้ผมเนี่ย ไอ้คุณหมอทางนี้ก็บอกว่าเอ้าผู้หญิงไงผู้หญิงท้องเนี่ยเขาหมดสติไปจะต้องทำคลอดทางฝั่งนู้นก็ถอนหายใจมาเลยเฮ้ยยาวๆเลยนะคะแล้วก็ตอบกลับมาว่าผู้หญิงที่ไหนเปิดผ้ามาเนี่ยมาเป็นพวงเลยทั้งหำทั้งไข่เต็มหน้ากูเลยนะคะ สรุปนะคะก็คือไอ้ผู้ป่วยที่นอนหมดสติอยู่บนเตียงอ่ะไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายที่ไว้ผมยาวแล้วตัวเขาค่อนข้างท้วมและไอ้ที่ท้องใหญ่ๆที่คุณหมอคิดว่ากำลังท้องแก่ใกล้คลอดน่ะมันก็แค่ผู้ชายลงพุงคนหนึ่งที่แบบมีท้องใหญ่มากคือลงพุงแบบท้องเบ้อเร่อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะและตอนที่คุณหมอถามว่ามีเด็กใช่ไหมมีเด็กใช่ไหมและญาติผู้ป่วยรีบพยักหน้าน่ะก็คือเข้าใจกันคนละความหมายอีคุณหมอถามว่ากำลังจะมีเด็กใช่ไหมคือกำลังจะคลอดใช่ไหมแต่ญาติผู้ป่วยอ่ะคิดไปว่าคุณหมอถามว่าตัวเองอ่ะมีลูกหรือเปล่าตัวเองมีลูกอยู่ที่บ้านไงอยู่กับเมียไงก็เลยรีบพยักหน้าว่าตัวเองอ่ะมีลูกนะคะและอีบุรุษพยาบาลเองความที่แบบว่ากำลังมึนอ่ะคนเพิ่งตื่นนอนมึนไม่กูไม่ได้ดูอะไรทั้งสิ้นนะคะพอได้รับคำสั่งมาทั้งมึนๆทั้งงวงเงียก็เลยรีบเข็นตามที่คุณหมอบอกนะคะพอเข็นไปถึงห้อง คลอดใช่ไหมทีนี้ทั้งนางพยาบาลทั้งบุรุษพยาบาลก็ช่วยกันนะคะยกร่างที่หมดสติเนี่ยขึ้นเตียงคลอดนะคะคือนางพยาบาลเขาจะต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมคะก่อนที่คุณหมอจะลงมือเนี่ยเขาก็ต้องเช็ดทำความสะอาดเหมือนผู้หญิงเราเวลาจะคลอดเนี่ยเขาจะต้องทำการทำความสะอาดอะไรแบบเสร็จสรรพเลยใช่ไหมคะทีนี้เป็นหน้าที่ของนางพยาบาลแต่ก่อนที่จะทำความสะอาดเนี่ยคือต้องเปิดผ้าไงพอยกขึ้นขาอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดผ้านะเปิดผ้ากำลังจะราดแอลกอฮอล์ <laughs> คือกำลังจะราดแอลกอฮอล์นะคะคือสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ยมันไม่ใช่อวัยวะเพศของผู้หญิงที่ควรจะเป็นไงใช่ไหมคะแต่มันคืออวัยวะเพศของผู้ชายมาทั้งพวงเลยค่ะและทีเนี้ย <laughs> พอเห็นดังนั้นนะคะทางห้องคลอดเนี่ยเขาก็เลยรู้แล้วว่ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะสรุปแล้วว่าทางห้องคลอดก็ต้องส่งตัว คนไข้คนนี้นะคะกลับไปยังห้องฉุกเฉินสุดท้ายนะคะหลังจากสืบกันไปสืบกันมาแล้วไต่ถามกันไปกันมาแล้วก็ได้ทราบว่า ผู้ป่วยนะคะก็แค่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นลมนะคะอยู่ๆก็เป็นลมขึ้นมาแล้วก็ทางญาติเนี่ยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก็แค่นั้นเองนะคะไม่ใช่คุณแม่ที่ท้องแก่ใกล้คลอดแต่อย่างใดนะคะคุณ <laughs> วันนี้ก็มาเรื่องสั้นๆค่ะคุณขาแต่เรื่องนี้อีฉันชอบมากนะคะตอนที่ฟังเรื่องนี้นะคะอีฉันแบบหัวเราะเสียงดังมากค่ะคุณคือนึกภาพตามไงนึกภาพตาม <laughs> นึกภาพตามความโกลาหลในขณะที่ทุกคนกำลังแบบ งัวเงียคุณเข้าใจไหมคะโอเคค่ะวันนี้ก็มาแค่นี้แหละนะคะแล้วมาพบกับเรื่องเล่าได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย